มดดำเปิดแชทของแตงโม จากกรณีเมื่อวันที่ 14 มีนาคมทางด้านของมดดำคชาภาได้อ่านข่าวของแตงโมในรายการแฉพร้อมทั้งเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเองแต่กลับมาเห็นหลังแตงโมเสียชีวิตไปแล้วโดยได้เปิดโทรศัพท์มือถือให้น็อตวรฤทธิ์ดูก่อนจะพูดว่าเนี่ยดูนะแตงโมเรียกว่าอีแม่เป็นไลน์สุดท้ายที่ส่งมาให้ฉัน ฉันเพิ่งมาเปิดไลน์ดูด้านน็อตวรฤทธิ์ก็พูดว่าก็เรียกมดดำว่าแม่มดดำคชาภาก็พูดว่าเอออีแม่ส่งรูปรับปริญญามาให้ดูนี่เรียนจบแล้วนะแล้วมันก็ส่งมาว่ารักแล้วอีก 2-3 วันก็ตายฉันเพิ่งมาเปิดเนี่ยส่งมาเนี่ยเป็นรูปที่เคยมาในรายการแชร์ด้วยส่งมาบอกว่ารักฉันก็ไม่ได้เปิดไลน์ดูไม่ได้อ่านและไม่ได้ตอบด้วยยังไม่ได้ตอบเลยยังมีข้อความไลน์ของคนอื่นที่ไลน์เข้ามายังไม่ได้อ่านและตอบอีกเป็นพันข้อความงงไหมล่ะและเพิ่งมาเปิดและช็อกมากส่งรูปรับปริญญาและส่งรูปสุดท้ายที่เคยถ่ายคู่กับฉันมานะหลังจากที่มดดำได้เห็นไลน์ของแตงโมก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับสะเทือนใจอยู่ไม่น้อยที่แตงโมได้ทักข้อความมาบอกรักมดดำก่อนที่เจ้าตัวจะจากไป ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ